โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน วอซี เซิร์ฟเวอร์ Alice นั่นเองนะครับทุกคน ก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ Alice นะครับ ตอนนี้นะครับเขาน่าจะเปลี่ยนแนวนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ ว่าแนวเซิร์ฟ Alice เนี่ยจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับ โอเค เริ่มต้นที่ ห้าสิบ นะครับ เหรียญตีบวกนะครับ จะได้เป็นเหรียญตีบวกนะครับ ถัดมาจะได้เป็นกล่องสุ่ม ห้าสิบถึงห้าร้อย นั่นเอง เติม ห้าสิบ บาทนะ สุ่มตั้งแต่เซตห้าสิบถึงเซตห้าร้อยเลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ถัดมาจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยจะเป็นกล่องสุ่มเซตพันถึงเซตพันห้านั่นเองนะครับทุกคน ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะครับสำหรับโปรโมชั่น เออ แล้วก็ตัวละครจะมี สอง ราคานะครับ มีเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ ห้าร้อย นั่นเองนะครับ ใครที่เติมโปรโมชั่นนะครับ ก็จะได้ ticket เช่าตัวละครตามราคาไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เติมเงินสะสมนั่นเองนะครับ เติมเงินสะสมก็เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทเลยนะ ก็จะได้เป็นเติม ห้าสิบ บาทได้เซตพิโกโลนั่นเอง หนึ่งร้อยห้าสิบ จะเป็นเอ่ออารอนหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดก็อารอนนั่นแหละ สามร้อย อุนคุเอล่านะครับ แล้วก็ ห้าร้อย จะได้เป็นนารูโตะ แล้วก็ หนึ่งพัน จะได้เป็นซูซาโนโอะนะครับ แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย จะได้เป็นเซตไซตามะนั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็น สองพัน ได้นาโตะก่อนนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็สำหรับรุ่นนี้จะเป็นไอเทมฟาร์มบอสนะครับ ก็บอสฟาโรเนี่ยจะ drop ของ สี่ ชิ้นเนาะ <coughs> แล้วก็สำหรับบอส เอ็ม วี พี นะครับ จะ drop ของเพียงแค่ สอง ชิ้นนะครับ ก็ของที่ drop ก็จะตามนี้เลยนะครับ น่าจะคล้ายๆกันไหม น่าจะเหมือนกันแหละนะครับ แต่ว่าจะ drop ของอ่าเยอะกว่ากัน แค่นั้นเองนะครับ ของเซิร์ฟนี้ก็น่าจะหาง่ายนะครับ เพราะว่าเซตสามร้อยใหม่เนี่ยก็ drop บอสนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับรูปนี้นะครับ จะเป็นของภายในกล่องสุ่มนั่นเองนะครับ กล่องสุ่ม ห้าสิบ นะสุ่ม ห้าสิบถึงห้าร้อย เนี่ยก็จะมีตามที่เป็นโปรโมชั่นเลยนะเนาะตามไอเติมเงินสะสม เออ หนึ่งพัน กล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ จะสุ่ม หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ก็จะได้เป็นไซตามะกับซูซานุโอะนั่นเองนะครับ โอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็สำหรับวันนี้จะเป็นกิจกรรมแชร์ ห้า กลุ่มนะครับ ใครที่แชร์ ห้า กลุ่มจะได้เซตปูแม็กไป สิบ เซตนะครับ มาพร้อมกับ ticket ห้าสิบ ticket นะครับ ก็สามารถนำไปเช่าตัวละครที่หน้าเว็บได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ก็การปรับเปลี่ยนแนวรอบนี้ก็น่าจะทำให้คนแบบเข้าถึงเซตได้นะครับ พวกเซตห้าสิบ เออ ห้าร้อย อะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นในทางที่ดี เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันแล้วกันนะครับ ว่ามันจะนัวแค่ไหน ปิดกระเป๋าก่อนไอ้เหี้ยใจเย็นนะ มา โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยร้อยห้าสิบ มึงเกินไปบ้างบางทีอะ
ป่วยแบบแว่นโอ้ปัญญาที่ผ่านสีที่ผ่าน
โอ้อึดจัดอะ
หาที่ครับหาที่ครับ
ที่ครับที่ที่หาที่เรื่อยๆครับที่ครับ
หาที่หาที่หาที่จะหกเร็วเร็วเร็ว ว้าวเหี้ย
โอ้โห อึดแท้
ไม่ออโต้คลิก bro
มาดิ
เดี๋ยวหมายน้องพี่ไม่เก็บของก่อน
เรียบร้อย
อ๋อน้องชายกูแตก
วัดไม่ได้เลยที่แรงจัด
พอได้น้อง
เดี๋ยวพี่พี่พี่เอาพี่พี่เอาพี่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 
เดี๋ยวกูสวดมาเองมาเปลี่ยนตัวกูนี่
อันหนึ่งพี่ใจเย็นพี่ผมตั้งเอ้ยหาตี้หาตี้เลขหก
พี่ผมว่าได้สิ่งว่าพี่พี่พี่ได้ด้วย
โลอะไรวะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ย
ถึงไปแล้วดิ
มาดิ โหแดงทุกเม็ด
โอ้ไล่ข้างในไม่ตาย
เรียบร้อย ไอ้สัตว์ โดนไปเลย อ๋อกูใส่อยู่นี่มา โอ้
เว้ย จะตายแล้วจะตายแล้ว
ไป
ตายปะ
เฮียมันคือเซตอะไรวะ
ตาย กูเก็บได้ครบกูได้เก็บครบ
ผมเจอมุมซีพยักกู มาเลย
เอาดิ
มาดิไอ้เฮีย เฮ้ยเป่าเลยอ่ะ สวย
บอกเลยเกือบได้หัว เกือบได้หัวตัวเลยเฮ้ยสองอันเลยอย่างน้อยก็ได้ปืนวะ
เฮ้ย แดกอะไรเข้าไป
แล้วกูสวดด้วย
เอาดิ ยังไงไม่ตาย โอ้ย แต่เดี๋ยวแม่งมัน เดี๋ยวแม่งมันกูร้านจัด โอ้โห ตัวแม่งมันไม่ใช่แนวแม่งมันไอสัตว์ตัวแม่งมันเหี้ยอะไร มึงมาดิมึงเรียงกันมาดิ โอ้กูไม่ตาย กูไม่ตาย โอ้ รอบนี้มันจัด
รอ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  เอาติดโล
อ่า โอ้ เจ็ดแม่ จะไหวไหมเนี่ย เฮ้ย มันไหวเหี้ย มันได้จุกอ่ะ ครับ บางทีมึงก็ไล่กูเกินนะ มาดิถ้าจะวัดอ่ะ เจ็บ เอาดิสัตว์ ไปไหน
ไหนวะน้อง
เลือดแตกมึงดีจัด เจ็ดแม่เอ้ย หน้าหลัง เอ้า
ไปไปวันก็สามร้อยเลย
มาดิมาวัดดิ
โอ้ยเฮียอะไรวะลุมกูขนาดนั้นกูเล่นแค่ละหัวโตร้อยห้าสิบเองกับปีหนึ่งไอ้เฮียเดี๋ยวลุมขนาดนี้ไม่เล่นกับพ่อเสียปะ
มันจะเปิดมันจะเปิดโลกมึงไหม มาดิ มึงเจอมุมสี่พยัคฆ์กู
ยาอ่อนเฮีย
แม่งขมไอ้สัตว์ โอ้ย ผมไปเฮีย มามึงต่อกูอะ
พี่ขอเล่นพี่เล่นของเล่น
มาห้าสิบ ตาย มึงอะ ตายต่อไปสุด สุดหล่อ อ่าไอสุดหล่อ
โหลพี่เดี๋ยวพี่เล่นด้วยครับพี่พี่พี่ พี่พี่พี่
โอ้ย เออ
นี่
หลุด
มาไอริโอดิกูเจาะโล่ให้อยู่
ไป
มันอยู่ข้างใน
มาดิลิโอ โอ้ มาดิ
ใส่กระเป๋าช่วยแล้ววะเห็นไม่ใส่ชิบหายเลย
รถแม่งอื่นไอสัตว์
เฮ้ยใส่กระเป๋าช่วยแล้ววะ โอ้โห กระเป๋าวิ่งไวสุดเนี่ย
โอ้ย
ว่าใส่อะ
ไอ้เหี้ย
ยังยิงไล่รับเหี้ย
โอ้ย ชุดเดียว
ยังยิงไล่กูเลยเฮีย
โอ้ย โอ้ เออ สัตว์ เว้ย
อ๋อถ้ากูยิงเข้าไปเนี่ย
อึดจังวะ กูขึ้นหลังคามาดิ
เอาสามร้อยกันนี้เอาสามร้อยกันนี้
ครับ เดี๋ยวกูล้อหลอก
เฮียกูมืด
เดี๋ยวกดดิพี่เอ้ยตั้งโลไป
ตาย แม่งนัวว่ะ แต่ยิงกันกว่าจะตายนี่แหละ อุ้ย โอ้ยมึง
ดาวมาจากไหนกันนะ
อ่าช่วยละอ่าช่วยละอ่ะ
ดาว
ตาย
ฮัลโหลได้ยินปะ ดาวดาวมาจากไหนกันแชร์ผมใช่ไหม
อุ้ย
แท็กกลุ่มฮาสุดละ
ผมแชร์ไปแล้วอะตอนนี้เขายังไม่ได้รับโอนเลยอะ
รอรอรอดูได้รอดู
ตายมาดิ ไอ้สุดหล่อนี่
ถ้าอนุมัติคือได้แล้วนะอนุมัติโค้ดอ่ะ ถ้าอนุมัติโค้ดคือได้แล้วนะครับ
โห มึงอึดเหรอไอ้สุดหล่อไอ้สัตว์ หลายรอบแล้วไอ้เหี้ยยังอึดเลยไม่อึดจริงๆนะเว้ยไอ้เนี่ย คือกว่าแม่งจะตายไอ้เหี้ย แขนกูจะล็อกไปหมดแล้ว
โอ้ ยเอ้ยโดนยิงสองเบิ้ลเลยทีนี้ โดนสองทางเลยให้รอดไงวะ
มาดิโดนปิด
โอ้เปิดมาเล่นสามร้อยกันเลยเหรอเนี่ย
อ่าโค้ดมันหาย หายไปไหน
เฮ้ยเครียดว่ะ
ไปไหนครับ
โค้ดที่ผมโพสอะมันหายไปอะ
เอา
ลงใหม่อ่ะลงลองลง
เปิดมาเล่นสามร้อยเลยเครียดเลย
เฮ้ย เฮ้ยแดกเขี้ยอะไรเข้าไปวะ
ฮัลโหลครับโพสต์ผมมันหายได้ยังไงครับ
โอ้ยกูเก็บปั๊มยาไม่ทันนี่เฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวมือสดเว้ย
ไม่แน่ใจครับ
มีใครรู้ไหม
ลองลงใหม่ลงใหม่ ลงโพสต์ใหม่ครับ
ผมผมผมต้องแชร์ห้ากลุ่มใหม่
ถ้างั้น ไอ ดี ไอ ดีมา
นี่หมุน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 โหดหมุนเลย
มาใหม่ก็ได้ครับ
<laughs> ต้องชื่ออะไรครับชื่อเฟซชื่ออะไรครับ
เอ้ยปั้น
โพสต์โพสต์ในกลุ่มโพสต์โพสต์ไอดีก็ได้โพสต์ในกลุ่มเลย
ขอให้หมุนโหดขอขอหมุนโหดมาหมุนโหดหมุนโหดหมุนโหดเออ
เออผมเบาเสียงไปหน่อย
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
โพสต์ในกลุ่มเลยครับ
โพสต์ว่าอะไรครับ
โพสต์ โพสต์ ไอ ดี เขาแชร์แล้วอะไร
มา
แหม
ไอสัตว์เรียบร้อยมึง
ตัดตลกเลย
รอตั้งเอาดิ
อย่า
โอ้ยเฮีย เล่นอึดกันจังวะ อึดเหรอ อึดเหรอ อึดเหรอไออูด
เรากูจะเอาอะไรไปชนะเนี่ยเว้ย
นัวว่ะ
ส่วนชุดเดียวกูแทบตาย
ไอ้เหี้ยอย่างกับนัว
เสือไม่ได้ปั๊มยาไว้นั่นน่ะ มีโรคแข็งด้วยเหรอ
อ่าได้ไปแล้วนะไอดีไอดีนี้ได้ไปแล้ว
ต้องวัดอ่ะ
มันแชร์ได้แค่คนละครั้งครับสมมติถ้าเช่าตัวไปแล้วก็คือจะเช่าดาวไม่ได้
อ๋อของไปของไปของไป
อะไรนะครับ
ถ้าเช่าตัวไปแล้วจะเช่าดาวไม่ได้ครับคือถ้าแชร์ไปแล้ว
ตาย
โอ้ใครวะเนี่ย
ไอ้ถ้าไอดีเนี้ยเคยได้รับของไปแล้วรับของแชร์ไปแล้ว
เป็นแม่เหนื่อยว่ะไอ้เหี้ยปวดข้อมือชิบหาย
เจ๊เหรอมีสองเอ็กหรือติ๊กเกอร์
โอ้มา
มันได้แค่ห้าสิบนะ
ก็คงต้องสู้อ่ะมันมีกันแค่นี้ไหม
ใช่ครับห้าสิบสิบเจ็ด
ลุยกันต่อไป
เปิดมาเล่นสามร้อยเลย
มันจะได้
ทุกคน
โอ้ใจเย็นดิ
สองวันตัวเช่า
ยิงมาตั้งนานยังไม่ได้เก็บเลยดูดิ
ไหวไม่ไหวอ่ะโดนลุมทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ย เก็บก่อน
โอ้ยแม่นุ่นไม่ยอมตีอ่ะ ชูบดี
คนเขาเล่นเซตเล็กกัน
รอลุ้นรอลุ้นนี่มันจะควักปืนเลยมา
เราก็ต้องเล่นเซตนี้แหละทุกคน มาครับ
เย่ร้อยสิบ
น่าพอไหวอยู่แล้วมั้ง
ผมแล้วรีแม็กหนึ่งวิ
โอ้แล้วมึงลุงลุยอ่ะเฮ้ย
เนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
มุมที่โหด
เป็นอะไรกับกูเนี่ย เฮ้ย
ยิงหลังวะโอ้ยยิงหลังหายิงหลังนี่เนาะ แกน้องเหรอ
ตาย
ทำไมกูโดนสองทางเลยน่ะ ใครเนี่ย
มาจากไหนครับ
โอ้ยรีแม็กไม่ติดด้วย
เจ็บ
ผมสอบถามหน่อยครับ
มึงกับกูดิลูฟี่
ผมอยากได้ดาว เออผมได้แค่ผมได้แค่ตัว
มาไม่บวก
อ๋อ
ละครอ่ะผมเคยรับมาแล้วมันผมคิดว่ามันได้ร้อยหนึ่งไง
กู มาเลย
เออ พอแล้วเอาดาวกับตัวละครมายังไงผมงง
ว้ย เดี๋ยวเช็คแป๊บกระเป๋ามัน
ต้องเลือกเอาครับว่าจะเอาดาวหรือตัวละคร
กระเป๋ามันช่วยอะไรบ้างวะ นั่นนั่นนั่น
ถ้าอยากได้ดาวเพิ่ม
อะไรนะครับ
อ๋อถึงสองเลยเหรอ
ถ้าอยากได้ดาวเพิ่มก็เติมห้าสิบครับ
ห่างกันสองเม็ดเลยดิ
อ๋อ เอาพวกเขาเติมเหรอครับเนี่ยหรือว่ายังไงเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เว้ยสู้เว้ยสู้เว้ย
คนนั้นเขาเติมห้าร้อยคนนั้น
อ๋อโอเคผมคิดว่าเขาเนี่ยแพ้กลุ่มได้อีกไง
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ได้แค่ครั้งเดียว
โอเคครับ
บาร์บี้สู้เว้ยบาร์บี้สู้เว้ย
ได้บาร์บี้
ผมต้องหานี่ก่อน
โอ้โหแม่งเล่นกูซีด
บาร์บี้สู้เว้ย
แม่งเล่นกูซีด
เดี๋ยวยิงหลังกูดีสุดยอดมากๆ thank you
ขอหนึ่งหนึ่ง มาเด้ บาร์บี้เหรอมึงอะ
หนึ่งสามร้อยครับ
มาเด้
หนึ่งสามร้อย
โอ้ พูดจังวะ เฮ้ย
คนหนึ่งหนึ่งสามร้อยมาก
โอ้ยต้องรอรีเลือดเย้ๆ
มาเด้ มาเด้
รีมีสามร้อยแล้ว
วัดโอ้โหวัดสุด
มา
ตายนั่นแหละ มันต้องหัวแบบทุกชุดอะทุกคนไม่งั้นแบบ กว่าจะตายนะผมบอกเลย ไอ้เหี้ย
ดูทรงผมจะสู้เขาไม่ได้นะผมไปโนเนีย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเขียวขนาดไหนดับ
โอ้ นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ยกดปั๊มยา
ไม่ได้ช่วยเยอะ
โลนี้แม่ง
ไม่ติด
มันแค่โชว์
ถึกไอ้เหี้ย
โอ
damage
ต้องต้องต้องใช้นะใครมาเล่นเซิร์ฟเนี้ยตามผมมาอย่างเงี้ย
้ เว้ยกูปั๊มยาแข่งเขาไม่ได้ไอ้เหี้ยเขาเร็วกู
ต้องเล่นชุดนี้นะ ต้องเล่นไอ้นี่นะโล่ไม้นะอย่างอึดอะ
มีความตึงว่า
อ่า เราไปจากหาคนสอนตั้งค่ามาโคครับ
เกือบตาย
ตั้งมากูก็ไม่ได้เล่นหรอกแค่พูดอย่างนั้นแหละ
ตาย เอ้ากูไม่ได้ยิง ได้ไอ้นี่ลัดกู
พูดเลยมากูพวกกระจอก
ตาย
แล้วกูบัฟด้วย ปั๊มยาไม่ติด
ขึ้นไปไงอะ
โอ้ยกดเริ่มกดไม่ทันแล้วเนี่ย
โอ้
ใจเย็นดิใจเย็นดิ
โอ้
เอามันเอามันเอาเลย
เฮ้ยสามร้อยมาไงอ่ะไอ้เหี้ย โอ้อุตส่าห์ไม่เล่น อุตส่าห์ไม่เล่นโกงแล้วไอ้เหี้ย
เอาซ้าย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  ซ้ายออกไปข้างนอกไล่อยู่ไล่อยู่
โอ้
ขบวน
ถึกถึกจัง
ขวาขวาขวา เล่นมุมเล่นมุม
ไม่ผมจะตายอ่ะเพชรมัน
มุมหมอ โอ้โหสามตัว
ยิงโดนใครบ้างนะโดนยิงโดนใคร
มุมหมอ
ผมผมจะตายตลอดเลยนะเนี่ย
โอ้โอ้ ปั๊บ โดนกูหลอก
ทำไมผมต่อจังวะ
อ้าวกูโดนหลอก
<laughs> โดนกูหลอก
ถอยก่อน
แป๊บแป๊บแป๊บขอเรื่อยๆก่อนปั๊มยาไม่ทันนี่แป๊บแป๊บแป๊บ
ตาย
ยามปั๊มเขาจะติด
มาเดี๋ยวไอสัตว์นัวไอสัตว์โคตรนัว
มือสดไม่ไหวเล่นมือสดไม่ไหวเออ
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซด
เล่นมือสดไม่ไหว
ว้าย
มันถึกเท่าไหร่ เก้าสิบ
โอ้ย
ปั๊มยาบินร้อยเว้ยปั๊มยาบินร้อยเว้ยปั๊มยาบินร้อยเว้ย
เจ็บ ทำยาอะไร
โอ้
คนเยอะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ที่หาไม่เจอ
ไปแล้วจ้าครับเฮ้ยตก
ชั้นแรกชั้นแรกชั้นแรก
ขึ้นใหม่ ชั้นแรกอะไรครับผมอยู่ชั้นสองครับคุณมั่วละ
ไม่ได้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  เอาจริงดิ
ขึ้นมาเด็
มาดิ หลังหลังหลัง ไปกลางไปกลาง เดี๋ยว ตาบอดใช้ตาหรือตูดดูวะน่ะ
โอ้ยเหี้ย มาดิร้อยห้าสิบกับสามร้อย โอ้
เล่นมุมเล่นมุมอยู่ข้างนอกไปแล้วข้างนอกแล้ว ข้างนอกข้างนอกเขาเล่นซ้าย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 
โอ้แล้วตัวกูไม่เหมือนชาวบ้านไงประเด็นอ่ะไอ้เหี้ย
แล้วกูคำนวณสูตรอย่างดีกูรวบโหดด้วย
โอ้ยเป็นไปเรื่อยแล้วมึง โอ้
ตายตายแน่ตายแน่ทุกคนเลย
กูไม่ตาย ฮ่าฮ่ากูไม่ตายน้อง
กูไล่ดาวคานดาวกูโตเว้ย
มาดิ
บอกกูเล่นเมาส์เร็ว ว้าวมันรีแม็กไม่ให้กูเล่นไว้เหี้ย
เมาเร็วจะวัดเมาช้าไอ้สัตว์ จะวัดเหรอ มาดิ
วัน ทู ที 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 ลูก
มาดิไอ้น้อง
โอ้กูรีแม็กตามเขาไม่ทันเนาะ
มาดิไอ้น้อง โอ้ย โอ้
สวยน้องสวย
โอ้เล่นแหละเข้าเลยเหรอ
โอ้
โอ้ยพี่ตายยากจังเอาโอ้ย
อะไรอ่ะพี่หนังเหนียว หรืออาบน้ำ ได้เหนียว มาดิ
โอ้ยกูยิงโดนหัวใครวะเนี่ย
โอ้ย
มันมี damage ไม่ขึ้นอ่ะโอ้ย
เฮ้ยโดนไม่ไป
เขาเล่นมุมเขาเล่นมุมเขาเขาเขาจะเข้าเข้าห้อง
เฮ้ยทางเขาไปไอ้เหี้ย
จอดรถแล้วจอดรถแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
กูโดนยิงแล้วกูโดนไล่ยิงอยู่กูโดนไล่ยิงอยู่เขามุมซ้ายเขามาซ้าย
มาดิโดนกูหลอก โดนกูหลอก
กูดักไว้แล้วกูดักไว้แล้ว
ครับ แม่งไม่โดนกูหลอก
เขาลงอ้าวไอ้อ้าวกูเห็นเขาลงไม่ใช่เหรอ
อะไรอะโดนกูหลอก
โอ้ผิดผิดพลาดไปแค่เล็กน้อยไม่กลัว
ตรงมึงยิงหลังแน่มึงไอ้สัตว์
ไล่อยู่ไล่อยู่ โอ้โหเยอะเขาตั้งถูกด้วย
โอ้กูเริ่มเหนื่อยแล้ววะไอ้เหี้ย
โอ้เขาเตะตูดกู
โอ้ไม่ไหว
เนี่ยเรียบร้อยตก
โอ้เขาตูดมาชนกูก็ล้มล้มลงไปเลยเฮีย
ชิบหายละ
มันเลยมีแมวโตเฮียทับเตอร์เราต้องมีทับเตอร์เราต้องมีแมวโต
โอ้โห ไม่ตายได้ไงวะ
เอาดิ
โอ้
เอาลงไปทันอ้าว
โอ้โห
สวยไอ้สุกตาย
ไอ้เชี่ยแต่เล่นนานจริงทุกคน